รุ่น I1 นะครับ I1 ตัวนี้เป็นปลากัดยักษ์ทั้งหมดเลยนะทั้งครีบสั้นและครีบยาวเป็นการรวมทุกเพศสีแล้วก็รวมตามมาตรฐานทั้งหมดนะฮะเป็นปลากัดยักษ์นะฮะ ลุ้นกันนะฮะลุ้นกันนะฮะผมเองก็ลุ้นไปด้วยนะปลากัดยักษ์นะฮะดูภาพไปก่อนนะฮะตอนนี้เป็น I1 นะโอ้ยปลากัดยักษ์มันยักษ์จริงๆนะฮะ สีสวยมาก กันตพงศ์บอกว่าเปิดอีกทีก็ดีครับเอาพิมพ์มาถ้าใครอยากให้เปิดประมูลพรุ่งนี้อีกอยากสนุกอีกพิมพ์มาพิมพ์มาถูกใจเดี๋ยวเปิดให้ถ้าไม่ถูกใจไม่เปิด งอน <laughs> ถ้าไม่ถูกใจไม่เปิดงอน พิมพ์มาพิมพ์มาถูกใจหน่อยเดี๋ยวเปิดให้ พิมพ์มาพิมพ์มาอยากให้เปิดพิมพ์มาพิมพ์มาใครอยากให้เปิดพิมพ์มาขออ่านขออ่านขอชมขอชมข้อความตอนนี้ภาพที่เห็นอยู่หน้าจอเป็นภาพของปลากัดยักษ์รุ่น I1 นะปลากัดยักษ์นะฮะรวมทุกประเภทหางทุกประเภทสีนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ตามมาตรฐานด้วยนะฮะตัวไหนผิดมาตรฐานไม่ผ่านไม่ส่งนะฮะ <coughs> ขอน้องๆที่อยู่ตอนนี้นะฮะ 5,500 คนพิมพ์มาหน่อยนะฮะใครต้องการให้เปิดประมูลอีกใครอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้อีกใครอยากเห็นอีกพิมพ์มา พิมพ์มาแล้วช่วยประมูลกันด้วยนะไม่ช่วยประมูลเดี๋ยวตีนะฮะ นะฮะตอนนี้เป็นปลากัดยักษ์นะภาพข้างหน้านะเป็นปลากัดยักษ์นะรุ่นนี้เป็นรุ่นI1 นะฮะ <coughs> มีมาทั้งหมดเนี่ย54 ตัวนะ54 ตัวโหปลากัดยักษ์เยอะมากเลยนะ ผมไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะเห็นปลากัดยักษ์ส่งเข้าประกวดถึง54 ตัวนะถือว่าเยอะนะ ตอนนี้คนส่งปลากัดยักษ์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ รุ่นที่หายไปเนี่ยนะฮะผมว่าเป็นรุ่นในนี้ฮะ HMDK สีเดี่ยว Half Moon อ่ะ HM Half Moon สีเดี่ยวหายไปเยอะเลยนะเดี๋ยวมาแค่8 ตัวนะทำไมเดี๋ยวนี้ทำแต่แฟนซีกันเหรอฮะ HM กลุ่มสีอื่นๆนะครับก็หายไปนะ12 ตัวเองนะ DT นะฮะเป็นครีบยาวหางคู่เหลือ12 ตัวนี้หายไปนะหายไปนะตอนนี้ที่กำลังมาแรงคือโอ้ my god นะฮะโอ้ my god แล้วก็มาแรงที่สุดคือ ปลากัดยักษ์ก็ถือว่ามาแรงนะ54 ตัวเลยนะฮะ เปิดอีกนะครับพี่เอกคนละหล่อแหมพิมพ์มาหน่อยสิใครต้องการให้เปิดพิมพ์มาเดี๋ยวพี่เจเขาอ่านเดี๋ยวพี่เจเขาหาปลามาให้ นะพิมพ์มาพิมพ์มาเอาใจพี่เจหน่อยอ้อนพี่เจหน่อย ถ้ามีปลาเดี๋ยวพี่เอกก็ประมูลได้นะแต่ถ้าไม่มีปลาก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะอ้อนพี่เจหน่อยนะเดี๋ยวพี่เจจัดให้นะฮะพี่เจสันนะฮะ ครับ วันนี้ที่น้องๆประมูลไปเนี่ยนะฮะ เป็นของคลัสเตอร์ภาคใต้กับภาคกลางนะแต่ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีเนี่ยก็เป็นของส่วนของภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับที่จะส่งปลามาเข้ามาร่วมประมูลนะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผมพี่เอกยังไม่รู้ว่า น้องๆเขาจะมีปลามาให้ร่วมหรือเปล่าแต่พี่เอกเชื่อมั่นอย่างหนึ่งแหละว่าคลัสเตอร์เนี่ยนะฮะทำปลาสวยแล้วก็ปลามีคุณภาพผมเชื่อมั่นได้ว่าถ้ามีประมูลก็สนุกแหละเพราะว่าเข้าปลาสวยๆมาประมูลนะฮะ อยากให้เปิดประมูลหรืออยากให้เปิดขายเลยว่ามาด้วยนะ เปิดอีกก็ดีครับเปิดอีกเปิดอีกเปิดอีกอ่ะพิมพ์มาอีกสิพิมพ์มาอีกนะฮะพิมพ์น้อยพี่เจไม่จัดให้นะฮะ พิมพ์น้อยพี่เจไม่จัดให้พี่เอกไม่รู้นะไม่มีการประมูลนะฮะผมไม่รู้ผมแล้วแต่นะฮะถ้ามีประมูลมาน้องๆมีความต้องการเยอะๆอยากเห็นสนุกสนุกก็พิมพ์มาเดี๋ยวจัดให้นะฮะทำไมปลาแต่งสีเข้าล่ะครับมันจบมันจะดราม่าตามมานะครับคืออะไรครับ พี่เจดูน้องคนนี้หน่อยฮะกล้วยหอมจอมซนนะฮะ <coughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยรู้สึกกว่ารู้สึกมากกว่านี้ ขอ <laughs> บคุณนะขอบคุณนะฮะ เปิดขายครับไม่รู้เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันนะฮะเปิดขายนะเดี๋ยวว่ากันนะฮะเดี๋ยวว่ากันนะไม่เป็นไรนะฮะจะเปิดขายหรือจะเปิดประมูลเดี๋ยวค่อยลุ้นกันนะฮะเดี๋ยวค่อยลุ้นกันนะฮะเดี๋ยวค่อยลุ้นกันนะฮะ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้นะฮะก็มีเวลาเดิมพรุ่งนี้คือเวลาช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะมีการกิจกรรมอีกนะฮะประมูลปลาแล้วก็4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นนะฮะมีการประมูลปลาเหมือนเดิมถ้ามีนะถ้ามีนะเดี๋ยวรอดูก่อนนะฮะ <coughs> เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวพี่จัดให้อย่างสนุกอย่างมันกันแล้วกันนะฮะ <coughs> เอาละฮะมาลุ้นกันครับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี่คือเป็นในส่วนของปลากัดไจแอนท์รุ่น I นะฮะ I1 นะฮะ I1 เป็นปลากัดยักษ์นะฮะ มาลุ้นกันไปด้วยกันพี่เอกก็เพิ่งเห็นนะปลากัดยักษ์นี้สวยมากเลยนะฮะโอ้ยตัวนี้ก็สวยนะฮะ โอ้ยปลากัดยักษ์ตัวนี้ทรงดีอ่ะคือดีเลย คือดีเลยตัวนี้คือดีเลย ตัวนี้คือดีเลยทรงดีเลย ดิสนีบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้หาปลาเลยครับช่วยไม่ได้ <laughs> ฟังพี่เอกเพลินนะบอกว่าเอาฟังพี่เอกเนี้ยตั้งไว้เปิดดูตั้งไว้ฟังเสียงก็พอแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาดูภาพเดี๋ยวมีภาพอะไรเด็ดๆพี่เอกก็เรียกเรามาดูกันมาดูกันอย่างเงี้ยเนาะนี่มันเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยมาดูกันมาดูกันเนี่ยมาดูกันเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ เขากระจกไว้ข้างหลังเห็นไหมฮะแปะไม้ไว้แล้วก็ส่องให้ปลาพองนะฮะเนี่ยฮะ กระจกแต่ว่าระวังกระจกบาดนิดนึงนะดูกระจกคมเหลือเกินนะฮะ ดูกระจกคมเหลือเกินนะกลัวกระจกบาดนะฮะ อ้าวอ้าวอ้าวโอเค เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดูนะฮะ ตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้นะฮะ ปลากัดยักษ์ I1 นะฮะตัวนี้นะฮะใจแอนนะฮะปลากัดยักษ์นะฮะตัวนี้ก็สวยนะดูนี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวนี้ปลากัดยักษ์ ผมว่าเขาทำสวยมากเลยนะเดี๋ยวนี้นะพัฒนาไปเยอะมากอ่ะเมื่อก่อนผมเห็นเจอปลากัดยักษ์นี่คือแบบสีพื้นๆนะฮะตอนนี้สี เป็นจุดก็มาเป็นนีโม่ก็มาเห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้ปลากัดยักษ์ กลางดีด้วยนะ เมื่อก่อนผมจะถ่ายปลากัดยักษ์จำได้เลยนะตอนที่งานประกวดปลา รู้สึกจะที่เป็นโมงน้อมเกล้าผมจะไปถ่ายปลากัดยักษ์ปลาไม่กลาง ให้ถ่ายแล้วผมถ่ายยากมากนะฮะแต่นี่น้องๆถ่ายมาสวยมากเลยนะเพียงดูภาพที่น้องๆถ่ายมานี่คือสวยมากเลยนะฮะเราถ่ายมาได้ดีมากเลยนะถือว่าถ่ายมาสวยเลยแหละนะฮะ พี่เอกยังสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ยพี่เอกยอมแพ้เลยนะ อ้าวแชร์ไปหน่อยฮะน้องๆที่เข้ามาแล้วนะแชร์ไปด้วยว่าพี่เอกกลับมาแล้วจ้านะเมื่อกี้80กว่าคนนะฮะตอนนี้เหลือ 5,000 กว่าคนนะฮะ แชร์ไปด้วยนะพี่เอกกลับมาแล้วนะพี่เอกกลับมาแล้วมาสู่กันต่อครับผม แล้วเดี๋ยวมีแจกนะพี่ใหญ่ใจดีผมนะฮะเขาจะมอบปลาสีแดงนะครับแล้วก็ปลาสีลายกล้วยไม้นะครับพี่ดนนะพี่ใหญ่ใจดีของเรานะขอบคุณพี่ดนด้วยนะฮะเดี๋ยวมีแจกนะเดี๋ยวมีคำถามให้เล่นเกมนะครับไปตามมาก่อนเอางี้ไปตามให้ครบ100ครบ100เดี๋ยวเล่นเกมครบ100ให้เล่นเกมไปแชร์มาไปแชร์มา50กว่าคนไปตามเพื่อนมาคนละคนก็ครบ100แล้วเดี๋ยวเล่นเกมเดี๋ยวเล่นเกมแจกเลย ไปแชร์มาไปตามมาตามมาให้ครบ100ครบ100เมื่อไหร่แจก นะพี่ใหญ่ใจดีเขาเอาปลาสีแดงมาแจกพี่ใหญ่ใจดีเอาปลาลายกล้วยไม้มาแจกปลาสายแชมป์นะฮะเดี๋ยวผมแจกเลยแจกเลยไปจัดมาไปจัดมานะบอกแล้วว่าไม่ได้นะฮะงาน international นะฮะปลากัดออนไลน์ competition นะฮะ2021 ครั้งนี้เราจัดแบบยิ่งใหญ่แจกน้อยได้ยังไงนะฮะนี่ครับ B18 ยังไม่ไปครับคือตอนนี้เราประกาศเข้ารอบไปแล้วนะ B18 นะ